มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิจารณ์สนั่น ชายใส่สบง แว้นรถ จักรยานยนต์ มีงูพาดคอ 17 มีนาคม 2568 ชาวบ้านแปลกใจ พบชายแต่งกาย คล้ายพระสงฆ์ขี่รถจักรยานยนต์ด้วยท่าทางที่ผาดโผน บนถนนสุขุมวิทพัทยา พร้อมกับงูตัวขนาดใหญ่ พาดอยู่ที่คอ และรถจักรยานยนต์ที่ตกแต่งด้วยพวงมาลัยดอกไม้ จนมองป้ายทะเบียนไม่ชัด สร้างความฉงนแก่ผู้พบเห็นค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะถูกบันทึกเป็นคลิป โดยนางสาวบังออนอายุ 40 ปี ซึ่งเผยว่าคลิปดังกล่าวมีความยาวประมาณ 50 วินาที ถูกถ่ายขึ้นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 บริเวณหน้าสภ.บางละมุง ถนนสุขุมวิท พัทยา นางสาวบังออนเปิดเผยว่าขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน พบชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์โดยสวมสบงแล้วก็อังสะ ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง อังสะปลิวไสว พร้อมกับงูตัวขนาดใหญ่พาดอยู่ที่คอ ขับขี่ด้วยท่าทางผาดโผน ทั้งขี่หมอบและแสดงท่าทางที่เสี่ยงอันตรายต่อการใช้ถนน นอกจากนี้รถจักรยานยนต์ที่ใช้ยังมีการตกแต่งดอกไม้เต็มทั้งคันนะคะ จนไม่สามารถมองเห็นป้ายทะเบียนรถได้อย่างชัดเจน หลังจากบันทึกคลิปสักพักหนึ่งนางสาวบังออนขับรถตามชายคนดังกล่าวไปจนถึงทางแยกกระทิงลาย ก่อนที่ตนต้องเลี้ยวออกไปถนนสาย 36 ส่วนชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้บิดเร่งความเร็วไปทางบ้านโรงโป๊ะทำให้ไม่สามารถทราบว่าจุดมุ่งหมายปลายทางคือวัดหรือว่าบ้านพักค่ะ เมื่อกลับมาดูคลิปนางสาวบังออนเกิดความสงสัย จึงตัดสินใจส่งคลิปให้กับผู้สื่อข่าว เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าชายในคลิปเป็นพระหรือว่าเป็นโยม พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์จริงหรือว่าบุคคลทั่วไป การกระทำเช่นนี้ไม่เหมาะสม และอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาด้วย หลังจากคลิปได้เผยแพร่ออกไปนะคะ สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ให้สังคมเกี่ยวกับพฤติกรรมของชายรายนี้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็ข้อมูลทะเบียนรถจักรยานยนต์ เพื่อยืนยันตัวตนของชายในคลิป และตรวจสอบว่าพระหรือว่าโยมกันแน่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ